โอเคครับ ผมก็จะมาไล่วงจร Single Lock ให้อาจารย์ดูนะครับ เริ่มที่เส้นสีแดงครับ ก็คือเริ่มจากแหล่งจ่ายมาที่ stop และ stop ออกไปยัง start ด้าน B1 ครับ ก็คือจะมีแหล่งจ่ายออกมาที่ stop และ stop ออกไปที่ start ด้านนี้ของ B1 ต่อมา B1 จะไปที่ C2 ครับ ก็คือ B1 ตรงนี้นะครับ จะออกมาที่ C2 ด้านที่เป็นฝั่งปิดอยู่ครับ และหลังจากนั้น C2 จะออกมาที่ C1 ครับ ก็คือตรงนี้จะออกมาที่ C1 และ C1 จะออกไปที่เส้น neutral ก็คือสีดำออกอย่างนี้ครับ ต่อมาเส้นสีน้ำเงินนะครับ เส้นสีน้ำเงินนี้ผมจะให้ออกมาจากจุด stop ครับ ก็คือจุด stop ออกมาที่ C1 ด้านเปิดครับ ก็คือจุด stop ตรงนี้ใช่ไหมครับ ออกมาที่ C1 ด้านเปิด ก็คือผมจะไล่อย่างนี้ออกมา มาอยู่ที่ C1 ด้านเปิดครับ และ C1 ด้านเปิดจะออกมาที่ ด้านท้ายของจุดสตาร์ทของ B1 ครับ ก็คือ C1 อันนี้ใช่ไหมครับ จะออกมาที่ จุดสตาร์ทของ B1 ก็คือตรงนี้ครับ หลังจากนั้นผมจะมาไล่เส้นสีส้ม ก็คือผมจะเอาจุดนี้ออกมาจากจุด stop เหมือนเดิม ก็คือเส้นนี้ครับ ออกมาที่ B2 ก็คือจุด stop ตรงนี้นะครับ จะถูกไล่ออกมาด้านสตาร์ทของ B2 และออกจากจุดสตาร์ท B2 ไปที่ C1 ครับ ที่เป็นด้านปิดอยู่ ก็คือจุดสตาร์ทจะออกมาไปที่ C1 ครับ ที่เป็นด้านปิด และ C1 ที่เป็นด้านปิดก็จะออกมา ไปที่ C2 ครับ ตรงนี้ แล้วก็ C2 จะออกไปเส้น neutral ครับ ต่อมาครับจะเป็นเส้นสีฟ้าอันนี้ครับ ก็คือผมจะออกมาจากจุด stop เหมือนเดิม ตรงนี้ ออกไปที่เส้น C2 ด้านเปิดครับ ก็คือจุด stop ตรงนี้จะถูกไล่ออกไปที่เส้น C2 และจากเส้น C2 ครับ จะออกเหมือนเดิมครับ กลับมาที่ C1 ตรงนี้ครับ เป็นจุดสีเดียวกับสีส้มครับ ต่อมาก็จะเป็น power circuit ครับ ก็คือเส้นสีเขียวนี่ครับ ออกมาที่ C1 ครับ ตรงนี้ และหลังจากนั้นตรง C1 ตรงนี้ครับจะออกไปที่หลอดไฟ L1 หลังจากนั้นหลอดไฟก็จะออกไปเส้น neutral ครับ ก็คืออันนี้ ออกไปเส้น neutral ส่วนเส้นสีชมพูครับ ออกจากแหล่งจ่ายครับ ไปที่ C2 ครับ หลังจากนั้น C2 จะออกไปที่ L2 ครับ พอออกจาก L2 ก็จะไปที่เส้น neutral เหมือนเดิมครับ